สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของภาษีกันบ้างนะครับ หลายคนกำลังวางแผนภาษีเลยใช่ไหมครับคำถามที่ตามมาครับคือหลายๆคนเนี่ยมีประสบการณ์กับ LTF ที่ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับคือ LTF ของเราเนี่ยหลายๆคนที่มาปรึกษาภาษีกับโครงการผมนะครับโครงการปรึกษาภาษีฟรีกับไดอารี่การเงินนะครับหลายคนทักมาครับว่าแบบLTF ที่เคยลงไปติดลบ 40% 50% ทำยังไงดีนะครับหลายคนก็แบบว่าโอ้โหทำใจไม่ได้เลยนะครับหลายคนก็บอกว่าเอานะมันได้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีกันไปแล้วนะครับเราถือว่าเราคุ้มค่านะวันนั้นแล้วนะครับก็แล้วแต่คนจะมองเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะชวนให้มองครับก็คือว่าการลดหย่อนภาษีเนี่ยมันเป็นเรียกว่าการจ่ายภาษีเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วส่วนการลดหย่อนภาษีมันเป็นสิ่งที่สรรพากรเนี่ยเขาเรียกว่ามีเปิดโอกาสให้เราใช้ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเมื่อกลุ่มที่เราไปลดหย่อนภาษีได้มันไปเกี่ยวข้องกับการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะต้องกลับมาก็คือเราต้องกลับมาทบทวนครับว่าเราเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนเนาะแล้วการที่เราไปลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีเนี่ยมันเหมาะสมกับเราจริงๆหรือเปล่านะครับวันนี้จะมาชวนคุยกันในเรื่อง SSF RMF และอื่นๆนะครับว่าในกลุ่มนี้ที่มันเป็นการลงทุนเนี่ยนะครับมันจะต้องมีแนวคิดอย่างไรเวลาเราจะเลือกอะไรที่มาลดหย่อนนะครับโอเคเดี๋ยวผมเริ่มจากการเอาเบสิกของการลดหย่อนภาษีก่อนละกันนะครับทุกคนจะได้เข้าใจเนาะก็วันนี้นะครับรูปนี้ผมใช้ของพี่หนอมเนาะ Tax บักหนอมนะครับใครที่ติดตามของช่องพี่แกอยู่แล้วนะครับหรือว่าเพจของพี่แกอยู่แล้วน่าจะรู้จักกันเนาะพี่หนอมเนาะ แท็กบักหนอมนะครับก็วันนี้ขอยืมรูปเขามาใช้นะครับเพราะว่าเขาสรุปได้ดีอยู่แล้วนะครับไม่มีความจำเป็นที่ผมต้องไปทำรูปใหม่เลยเนาะก็อันนี้เป็นการสรุปลดหย่อนภาษีปี 63 นะครับก็อัปเดตล่าสุดเนี่ยก็ประมาณเดือนตุลาเนี่ยนะครับปลายเดือนตุลาเนาะก็หลักๆครับเวลาเรามีรายได้เข้ามานะครับทุกคนจะต้องยื่นภาษีอยู่แล้วนะครับภาระติดตัวที่เราใช้ได้เนาะกลุ่มที่เป็นส่วนตัวคู่สมรสนะครับค่าคลอดบุตรพ่อแม่นะครับตรงนี้ลดหย่อนกันได้อยู่แล้วน่าจะเข้าใจกันอยู่ทุกคนนะครับใครที่ไม่เข้าใจนะครับลงชื่อใต้คลิปได้เลยนะครับที่เอามาปรึกษาเรื่องภาษีได้ก็ ลองเอาข้อมูลมาตีกันครับแล้วก็มานั่งคุยกับผมเนาะตอนนี้ผมก็ไล่ๆโทรไปเนาะเพราะมีประมาณสัก30กว่าคนครับที่รับคำปรึกษาจากผมนะครับก็ได้คุยกันเยอะเลยครับเราจะได้เห็นช่องทางว่าจุดไหนที่เรายังไม่ได้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะครับจะได้ไม่พลาดเนาะกลุ่มที่2ครับคือกลุ่มประกันชีวิตเนาะเอาประกันชีวิตก่อนเนาะมันจะเขียนไว้อยู่ว่าประกันชีวิตและการลงทุนตรงนี้นะครับกลุ่มประกันชีวิตนะครับประกันสังคมเนี่ยทุกคนถ้าอยู่ในระบบเนี่ยเขาจ่ายอยู่แล้วซึ่งปีนี้ได้แค่ 5,850 เนาะปกติมันจะอยู่ที่ 9,000 บาทแต่ปีนี้มันมีเรื่องของนโยบายเรื่องของโควิด -19 นะครับเลยเหลือแค่นี้นะทีนี้กลุ่มนี้ครับที่ผมอยากจะขยายนิดนึงกลุ่มประกันชีวิตหรือเงินฝากที่มีประกันชีวิตนะครับแล้วก็กลุ่มประกันสุขภาพของตัวเราเองนะครับก็หลักๆแล้วประกันชีวิต นะครับประกันชีวิตได้ที่ 100,000 บาทนะครับส่วนสุขภาพนะครับสุขภาพปีนี้ได้ที่ 25,000 นะครับแต่2ก้อนนี้รวมกันแล้วไม่เกิน 100,000 นะครับเพราะฉะนั้นเน่ยเป็น mix and match กันได้เลยว่าจะเป็นประกันชีวิต100,000เลยก็ได้สำหรับพวกที่ทำเป็นสะสมทรัพย์ใช่ไหมประกันสะสมทรัพย์เช่นแบบ อาจจะเป็นแบบว่า6/12 6/10 นะครับหรือว่า25/20 นะครับคือมันก็จะมีระยะเวลาเอาประกันยาวๆที่เกิน10ปีเนี่ยได้หมดนะครับก็ตรงนี้100,000หรือจะเป็น mix and match ว่าประกันชีวิต 75,000 สุขภาพ 25,000 ก็ได้นะสูงสุดที่ 100,000 นะครับก้อนนี้ใครยังไม่ใช้ควรใช้นะครับเหตุผลเพราะอะไรนะครับกลับไปที่ภาพนี้ถ้าเราจำสามเหลี่ยมที่ผมเคยวาดได้เนาะที่มันจะมี1 2 3 4 4 ขั้นเนาะก็เราสร้างเนาะ creation นะครับ wealth creation หรือความมั่งคั่งที่เราสร้างขึ้นมานะครับอันที่2คือ protection นะครับ protection ก็คือการรักษาไว้ครับสิ่งที่เราสร้างมาอันแรกคือสร้างเนาะ อันที่2คือรักษานะครับ ถูกไหมเราสร้างเงินมามีรายได้นะครับคือ wealth creation คือมีเราสร้างมูลค่าขึ้นมาเสร็จเราต้อง protection ซึ่งประกันชีวิตประกันสุขภาพจะอยู่ในขั้นของ protection นะครับถัดไปเรื่อง accumulation หรือการสะสมมูลค่าให้มันโตขึ้นเดี๋ยวเราจะพูดกันตรงนี้มันคือเรื่องของการลงทุนนะครับแล้วก็ distribution ซึ่งประกันมันรู้อยู่แล้วล่ะประกันมาเกี่ยวข้องกับการ distribute อยู่แล้วนะครับซึ่งทั้งหมดนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวข้องกับภาษีเนาะนี่คือพีระมิดทางการเงินที่เคยพูดถึงเนาะเอามาเขียนเล็กๆให้นะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มแรกตรงนี้จะเกี่ยวข้องกับ protection เป็นหลักเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาก่อนที่จะมาเอา RMF ตรงนี้ หรือ SSF ตรงนี้ผมแนะนำนะครับคนเราทุกคนควรจะไปโฟกัสสิ่งข้างบนนี้ก่อนประกันชีวิตกับสุขภาพนะเพราะอะไรทำไมเพราะว่า P มันมาก่อน A ครับตามหลักของพีระมิดสร้างเสร็จต้อง protect ก่อนที่จะเอาไปเสี่ยง เข้าใจเนาะนี่คือหลักการของ risk management หรือการบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับว่าเราได้เงินมาก่อนจะเอาไปลงทุนควรจะ protect ส่วนหนึ่งไว้ก่อน protect อะไรแล้วแต่เรา protect แค่ไหนแล้วแต่เรานะครับแต่ควรจะ protect ก่อนเสมอเพราะฉะนั้นทำไมเหตุผลถึงเอาคำว่าประกันชีวิตก่อนการลงทุนเพราะเขาเน้นย้ำให้เราทำประกันชีวิตก่อนไปเริ่มลงทุนไม่งั้นวันที่เราไปลงทุนครับลงทุน SSF RMF ไปแล้วเดี๋ยวเราจะอธิบายรายละเอียดเนาะมันมีกำหนดว่าเราจะขายคืนได้เมื่อไหร่อ่ะแต่ถ้าวันนั้นเราเกิดป่วยเราเกิดเสียชีวิต เงินกว่าจะถ่ายทอดไปให้ครอบครัวของเราหรือเอาออกมาเพื่อใช้รักษาตัวมันไม่มีไงนะครับมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้องทำประกันชีวิตก่อนลงทุนนะครับทีนี้เรามาเจาะลึกกันข้างล่างครับในกลุ่มนี้กลุ่มข้างล่างเนาะกลุ่มที่เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของมีอยู่ตัวหลักๆเนาะอันที่เป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเราไม่ต้องพูดถึงก็ได้เนาะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกบข.สงเคราะห์ครูเอกชนอันเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติถ้าเราอยู่ในสายงานสายอาชีพมันมีให้อยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็สูงสุดเนี่ย15% ของรายได้หรือว่าไม่เกิน 500,000 บาท อันเนี้ยเราไปยุ่งอะไรมากไม่ได้ มันมีแค่ว่าเราบอกว่าจะเปลี่ยนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหักกี่เปอร์เซ็นต์ดีใช่ป่ะเราก็จะเลือกได้นะครับ ซึ่งมันเป็นการลงทุนนะ ใครที่ไม่รู้นะครับ ก้อนนี้ นะครับกบข กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ Provident Fund PVF นะครับแล้วก็สงเคราะห์ครูเนี่ยสุดท้ายเงินที่เราได้มาใช่ไหมครับมันจะแบ่งเป็นครึ่งครึ่งถูกไหมนะครับมีการที่เราออกเองแล้วก็นายจ้างเอาออกให้ใช่ไหมครับเขาก็จะเอาไปลงเรื่องของ Mutual Fund หรือกองทุนรวมนะครับเหมือนกันนะหรือว่าสหกรณ์หรือจะอะไรก็ตามเขาเอาไปลงทุนนะครับนี่ใช้คำว่าลงทุนเพราะฉะนั้นมีโอกาสกำไรและขาดทุนนะครับไม่ใช่ว่าการลงกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกบขสงเคราะห์ครูไม่ขาดทุนมีโอกาสนะครับอย่างที่2ครับเรื่องของกอชเนาะกองทุนการออมแห่งชาติอันนี้สุดสูงสุด 13,200 นะครับใครอยากรู้รายละเอียดไปดูเพิ่มเติมนะครับแต่อีก3สิ่งที่เราจะมาเน้นกันในวันนี้ครับอย่างแรกครับประกันบำนาญ นี่ อย่างที่2 RMF อย่างที่3 SSF แล้วก็จะมีอีกอันนึงที่มันหมดสิทธิ์ไปแล้ว SSFX นะครับ Extra ที่มันหมดไปตอนช่วงโควิด -19 ช่วงเมษาไปแล้วนะครับวันนี้เรามาโฟกัสกันที่3ตัวนี้ครับ ว่าเอ้ยในเรื่องของการลงทุนที่เราสามารถเลือกได้ครับคำว่าเลือกได้หมายความว่าไงเราเลือกได้ว่าเราจะลงอะไร3อย่างนี้นะครับเพราะเพดานเบี้ยประกันชีวิตเนี่ยผมเขียนให้ดูชัดๆเนาะเบี้ยประกันชีวิตที่เป็นแบบบำนาญได้อยู่ที่ 15% ของเงินได้ไม่เกิน 200,000 บาท ถ้าเป็น SSF 30% ของเงินได้ไม่เกิน 200,000 บาทเช่นกันแต่ถ้าเป็น RMF 30% ของเงินได้แต่ไม่เกิน 500,000 บาทแต่กรอบนี้ทั้งกรอบครับนี่กรอบนี้ทั้งกรอบนะ ต้องไม่เกิน 500,000 บาทด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาจัดการเรื่องของความเสี่ยงกันเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะยกยอดเรื่องประกันบำนาญ RMF SSF ไปอีกหน้าหนึ่งให้เขียนกว้างๆนะครับมาเริ่มต้นกันดีกว่าเวลาเราจะเริ่มลงทุนนะครับหลักการลงทุน มันง่ายมากว่าเวลาเราจะลงทุนเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือว่าเรารับความเสี่ยง ได้มาก หรือ กลางหรือน้อย ใช่ไหม มากกลางน้อยนะครับถามว่าแล้วมันวัดจากอะไรบ้างใครที่เคยเปิดบัญชีพอร์ตการลงทุนนะครับหรือพอร์ตหุ้นพอร์ตอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า suitability test นะครับเพื่อ test ว่าเวลาที่เรามีการขาดทุนเยอะๆเนี่ยมันรับได้ไหมเรามองเห็นยังไงเรามีทัศนคติยังไงนะครับนั่นเป็นสิ่งหนึ่งเนาะอย่างที่สองก็คือว่าเราเป็น นักลงทุนแบบ active หรือ passive ครับ เราต้องตอบได้ นักลงทุนแบบ Active คืออะไร นักลงทุนแบบ Active เชื่อว่า เราทำกำไร ชนะผู้อื่นได้ เนาะชนะผู้อื่นได้ครับเราเชื่อว่าตลาดเนี้ยสามารถเก็งกำไรและชนะผู้อื่นได้แต่ส่วน Passive เราเชื่อว่า ทุกคน ควรจะได้เท่ากันเอาแบบง่ายๆเนาะจริงๆมันไม่ใช่คำนิยามแบบนี้นะคำนิยามที่ถูกต้องของ Active กับ Passive คือว่าเรามีโอกาสที่จะชนะตลาดไหมเราจะเอาเท่ากันหรือว่ายังไงเนาะถ้าเอาเบื้องลึกเลยนะถ้าตาม IC License เขาบอกเนาะเวลาไปเรียนนะครับเขาจะบอกว่าตลาดรับรู้ข่าวสารเท่ากันอย่างเงี้ยเรียก Passive คือหมายความว่าตลาดเนี่ยเรียกว่าสมบูรณ์แบบทุกคนรับรู้ข่าวเท่ากันอย่างเงี้ยเรียก Passive แต่ถ้าเกิดทุกคนรับรู้ข่าวไม่เท่ากันแปลว่ามันจะมีคนได้ผลประโยชน์จากการที่มีข่าว Insight มีข่าวที่ดีกว่าเพื่อนเราจะมองว่ามันคือ Active เนาะซึ่งมันจะมีผลยังไงนะครับคนที่เป็น Active เนี่ยมันจะต้องรับความเสี่ยงสูงกว่า Passive นะ ตามคำนิยามนะครับพูดอย่างนี้เนาะ คนที่เป็น Active นักลงทุนแบบ Active จะรับความเสี่ยงสูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราคำนึง2เรื่องนี้นะครับเราจะต้องมาคำนึงว่าเฮ้ยแล้วเราอ่ะเป็นคนที่รับความเสี่ยงมากกลางน้อยแล้วเป็น Active หรือ Passive เนาะซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะมาถูกแบ่งด้วย Product เนาะด้วย Product 3 อย่างนะครับก็มีประกัน บำนาญ SSF แล้วก็ RMF นะครับ ซึ่งประกันบำนาญ โดยทั่วไปนะครับ เราสมมุติว่าผม30แล้วกันอายุ30อันนี้อายุ55หรือ60แล้วแต่นะครับหลักการของมันก็คือว่าเราก็ลงทุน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 ทุกๆเดือน ทุกทดเราก็ลงทุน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 ทุกๆปีไปครับทุกๆปีพอถึงสมมติปีที่55หลังจากนั้นมันจะออกมาเป็นปันผลให้เราเรื่อยๆจนอายุเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับซึ่ง ปันผลตรงนี้ มักจะการันตีเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับมักจะการันตีเป็นเปอร์เซ็นต์หมายความว่ามันมักจะแน่นอนเนาะแน่นอน นะครับแล้วเงินก้อนนี้หรือเงินก้อนทั้งหมดที่เราลงทุนมาเนื่องจากมันเป็นประกัน นะครับไม่ว่าเราจะอยู่หรือเราจะเสียชีวิตเราจะต้องได้ครบจำนวน นะครับนี่ครบ จำนวน มันไม่มีหรอกครับลงประกันล้านหนึ่งแล้วพอถึงเวลาปุ๊บเราเสียชีวิต ลูกหลานเราหรือว่าครอบครัวเราไม่ได้1ล้านไม่มีครับประกันจ่ายตามเพราะว่าประกันเป็นสัญญาระหว่างคนทำประกันกับเจ้าบริษัทประกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเสียชีวิตไปได้ครบนะครับแต่มันก็จะออกมาเป็นปันผลนี่แหละทำให้ช่วงเวลาหลังเกษียณของเรามันจะมีเงินเข้ามาตลอดเนาะนี่คือประกันบำนาญเหมาะกับใครล่ะเหมาะกับคนที่อาจจะเรายอมรับความเสี่ยงที่มันไม่มากนักเนาะเพราะว่าถามว่าทุกอย่างมีความเสี่ยงไหมมีแน่นอนการไม่รับความเสี่ยงนั่นคือความเสี่ยงหนึ่งในความเสี่ยงเนาะแต่ว่าประกันบำนาญจะช่วยให้เราอย่างน้อยก็พอแพลนชีวิตได้ครับว่าเฮ้ยเราเริ่มสะสมตั้งแต่วันนี้วันที่เรายังทำงานไหวแล้วเรารู้ว่าในอนาคตเราอ่ะมันจะมีเงินออกมาทุกปีทุกปีทุกปีอย่างน้อยมันก็เอาไว้ใช้ในการจ่ายพวกประกันสุขภาพประกันชีวิตต่อเนื่องได้หรือเอาไว้ใช้ในความจำเป็นได้เหมือนกันเราวางแผนในอนาคตได้นะครับส่วน SSF เนี่ยถือกัน10 ปี วันชนวัน ต้องบอกว่ากองที่ SSF มีเดี๋ยวนี้นะครับมันจะเป็นหุ้นซะส่วนใหญ่นะหรืออสังหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าความเสี่ยงสูงไหมสำหรับผมเนาะผมมองว่าความเสี่ยงเนี่ยกลางสูงครับกลางไปถึงสูงมันมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะครับถามว่ามันมีกองทุนที่เป็นแบบเช่นตราสารหนี้มีอะไรอย่างนี้ไหม มีนะครับแต่ว่าสุดท้ายการลงทุนผ่านกองทุนรวมก็ยังมีโอกาสที่จะสูญเสียเงินต้นได้ นะครับส่วน RMF ต้องถือจน อายุ 55 ครับและต้องถือต่อเนื่อง 5 ปีขึ้นไป เนาะหมายความว่าถ้าอายุ 50 แล้วลง 50 51 52 53 54 เกิน 5 ปีแล้วขายคืนได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามาลงตอนปีอายุ 52 52 53 54 55 มันเพิ่ง 4 ปีเนาะ52 53 54 55 4 ปีเท่านั้นถามว่าขายได้ไหมยังครับต้องรออายุ 56 ค่อยขายเนาะถามว่าบางคนก็จะมองว่าโอ้โหอายุแบบ 20-30 เนี่ยมอง SSF ก่อนเลยเพราะว่า 10 ปีเดี๋ยวได้เงินคืน ได้ครับมองได้บางคนมอง RMF ครับบอกว่าโอ้อายุ 30 อีกต้อง 25 ปีถึงจะได้เงินคืนมองประกันบำนาญถึงอายุ 55 อีกต้อง 25 ปีกว่าจะได้เงินคืน ใช่ครับมันนานครับแต่อย่าลืมนะครับการลงทุนตรงนี้ที่สรรพากรเปิดให้เราลงทุนไม่ว่าจะเป็นประกันบำนาญ SSF หรือ RMF เนี่ย สิ่งที่เขาคาดหวังคือเราวางแผนหลังเกษียณ ถ้าสมมุติวันนี้อายุ 25 เข้าตลาดการเงินมาแล้วเราต้องเสียภาษีทำ SSF 10 ปีถึงอายุ 35 เงินออกมาคิดว่าไปไหนครับ ทุกคนว่าจะเอาไป reinvest หรือทุกคนคิดว่ามันติดดอยอยู่แล้วถอนไม่ได้หรือทุกคนคิดว่าเอาออกมาปุ๊บเอาไปใช้ครับ หลายคนมอง SSF มอง RMF คือ RMF ส่วนใหญ่มองไกลเนาะ SSF คนส่วนใหญ่เนี่ย SSF หรือ LTF เดิมเนี่ยคนมักมองระยะใกล้ครับ5ปี7ปี10ปีเท่านั้นว่าได้เงินออกมาเดี๋ยวจะเอาไปใช้ซึ่งมันผิดกับวัตถุประสงค์เนาะจริงๆวัตถุประสงค์ของการออกมาเนี่ยเขาเพื่อให้วางแผนระยะยาวเพื่อว่าเงินก้อนนี้ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามเนี่ยนะครับวิธีที่1 2หรือ3อ่ะมันเอาไว้ใช้เกษียณ นะครับมันเอาไว้ใช้เกษียณเน้นย้ำคือ RMF เนี่ยมันชัดเจนเพราะมัน55บำนาญมันชัดเจนเพราะมัน55แต่ตัวนี้แหละที่หลายคนมักจะใช้ผิดวิธีเนาะก็วันนี้เรามาเน้นย้ำกันครับว่าใน3ตัวนี้ถ้าใครที่เรียกว่ารับความเสี่ยงเอาให้เหมาะความเสี่ยงตัวเองเนาะใครบอกว่าเป็นคนที่ไม่ชอบความหวือหวาชอบความค่อนข้างแน่นอนมั่นคงผมค่อนข้างเชียร์ครับว่าให้ไปประกันบำนาญก่อนเสมอ เพราะว่าทำไมเราต้องไปเสี่ยงกับ SSF RMF ที่มันเกิดความผันผวนได้ขาดทุนเงินต้นได้กำไรขาดทุนได้ วันที่ถึงเวลาปุ๊บถอนคืนไม่ได้เพราะติดลบอยู่ คนที่ลง LTF จะเข้าใจดีสิ่งที่ผมพูดเนาะเพราะฉะนั้นดันไปลงประกันบำนาญครับพื้นที่มีตั้ง 200,000 ไปลงตรงนั้นก่อนเพราะหลายคนเนี่ยชอบคิดว่าการจ่ายประกันเหมือนเป็นค่าใช้จ่ายเนาะซึ่งทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมดแล้วครับลง SSF RMF ถ้าลงไปแล้วติดดอยขายไม่ได้มันก็เป็นปัญหาเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่เรารับได้เนาะประกันบำนาญเหมาะกับคนที่ต้องการความแน่นอนนะครับความแบบนิ่งๆนะครับ SSF อาจจะเหมาะกับคนที่ก็ถูกครับคนที่อาจจะอายุไม่เยอะมากเราต้องการให้มันเร็วแต่พอได้เงินออกมาแล้วเนี่ยอย่าลืมครับเราก็ต้องวนกลับไปเพราะนี่คือการวางแผนระยะยาวเนาะส่วน RMF หลายคนบอกว่าโอ้โหมันนานจังเลยถึงอายุ55นั่นคือสิ่งที่เขาคาดหวังครับว่าเราจะออมไปเรื่อยๆจนถึงอายุ55หลังจากนั้นเราเอาเงินออกมาจะได้มีเงินก้อนโตเอาไว้ใช้จ่ายยามเกษียณเนาะนี่คือที่มาเนาะว่าจริงๆเนี่ยเขาต้องการให้ใช้แบบนี้แต่ไม่รู้ว่าทุกวันนี้เราใช้แบบไหนเนาะเพราะฉะนั้นเน้นย้ำอีกทีเนาะใครที่กำลังลังเลอยู่ครับว่า3อย่างเนี้ยจะลงอะไรดีนะครับถ้าสงสัยถ้างงนะครับ ทำอย่างนี้ครับ ข้างล่างใต้ description เนาะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ปรึกษา ภาษี กับไดอารี่การเงิน ลงทะเบียนมาเลยครับ เนาะลงทะเบียนมาได้เลยครับแล้วเดี๋ยวผมให้คำแนะนำเองว่าเฮ้ยแต่ละคนเนี่ยมีรายได้แบบนี้มีลดหย่อนแล้วประมาณนี้จะเอาอะไรไปลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมนะครับ ลงทะเบียนมาได้เลยแล้วผมจะรีบติดต่อเนาะช่วงนี้ก็กำลังไล่ติดต่อหลายๆท่านนะครับก็ปรึกษาได้เลยครับว่าเอ้ยจะเอาประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันบำนาญ SSF RMF ผมให้คำปรึกษาได้นะเราก็สามารถแนะนำได้ด้วยครับว่าอันไหนเหมาะสมกับเราเนาะเพราะการที่เราแนะนำ1ต่อ1ผมทำเป็น1ต่อ1นะครับทำไมถึงไม่มาแนะนำออกคลิปไปเลยก็เพราะทุกคนไม่ได้ต้องการเหมือนกันเนาะผมต้องการดีไซน์แต่ละคนให้ไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันต้องตามความต้องการนะครับก็ฝากไว้ครับใครที่สนใจก็นี่ครับ ลงทะเบียนมาเลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมให้คำแนะนำฟรีๆเนาะก็ปรึกษาภาษีกับไดอารี่การเงินนะครับแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าโอเคผมชัดเจนนะว่าผมจะเอาประกันนะครับผมก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้อีกอันหนึ่งนะแต่ตรงนี้เปลี่ยนเป็นประกันนะ มี2อันนะครับจะได้แยกกันมาเลยปรึกษาประกันกับไดอารี่การเงินมันจะได้โฟกัสเฉพาะประกันไปเลยเนาะสำหรับใครที่อยากจะได้ชีวิตสุขภาพนะครับอุบัติเหตุนะครับหรือว่าออมนะครับเกษียณ แล้วแต่เลยใครที่เลือกไว้แล้วว่าเราจะปรึกษาเรื่องประกันเน้นๆเลยให้ลงทะเบียนลิงก์นี้เนาะปรึกษาประกันกับไดอารี่การเงินนะครับผมจะทำไว้ให้2ลิงก์นี้นะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนมาได้แล้วเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปเนาะก็จะได้จบครบเนาะใครที่แบบมีคำถามอะไรมากมายเดี๋ยวผมช่วยครับช่วยเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็นะครับถือว่าเรียกว่าเรามารีวิวเนาะว่าการลดหย่อนภาษีเนี่ยในกลุ่มของประกันแล้วก็ในส่วนของการลงทุนเนี่ยมีอะไรบ้างครับเลือกใช้ให้มันเหมาะสมกับความเสี่ยงความต้องการของแต่ละบุคคลนะครับแล้วผมก็เรียกว่าขายของแหละนะครับเปิดคอร์สฟรีเนาะไม่ใช่คอร์สเนาะเป็นเรียกว่าเป็นแคมเปญฟรีๆครับให้เพื่อนๆเนี่ยปรึกษาได้2เรื่องเนาะ1เรื่องภาษีครับใครที่มีมุมมองว่าเฮ้ยอยากจะลดหย่อนภาษีหรือให้ช่วยขบคิดหน่อยว่าจะเอาอะไรมาลดก็ลงทะเบียนเลยครับปรึกษาภาษีกับไดอารี่การเงินหรือใครตั้งใจตั้งมั่นแล้วอยากคุยเรื่องประกันกับผมปรึกษาประกันกับไดอารี่การเงินมี2ลิงก์อยู่ใต้ description สามารถสมัครเข้ามาได้เนาะวันนี้ขอขายของหน่อยนะครับจะได้ เรียกว่าให้คำแนะนำเพื่อนๆที่ติดตามไดอารี่การเงินน่ะเพราะว่าจุดมุ่งหมายของการทำไดอารี่การเงินขึ้นมาคือว่าผมอยากมอบเนี่ยเรื่องแบบนี้ครับเรื่องราวดีๆความช่วยเหลือเพื่อนๆนะครับเพื่อให้บรรลุในเรื่องของวัตถุประสงค์การลงทุนวัตถุประสงค์ของการจัดการภาษีวัตถุประสงค์ของการ protect wealth ต่างๆนะครับสร้างความมั่งคั่งมาแล้วต้อง protect ไว้ด้วยเนาะอย่าปล่อยให้มันได้สูญเสียไปในอนาคตนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับไม่รู้ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าเนาะถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะแล้วถ้าเกิดมีประโยชน์นะครับฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับให้คนอื่นๆให้เห็นกันมากมายเลยครับว่าไดอารี่การเงินนะครับคุณอะตอมไดอารี่การเงินก็ให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องภาษีเรื่องประกันเรื่องทุกเรื่องเลยการลงทุนก็เหมือนกันนะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนด้านล่างได้เลยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปนะครับอยากฟังเรื่องไหนอยากคุยเรื่องอะไรคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเนาะวันนี้ขอลาไปก่อนอะตอมไดอารี่การเงินสวัสดีครับ